หนึ่งร้อย บาท วาย สองตัวมาอีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสวยสวยคูณหกมาอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาท วาย สองตัวมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทคุณผู้ชมคูณสิบไหลอีกไม้มาอีก หกพัน บาทโอ้โห เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะทุกคนและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือสล็อตมาจองเวที่มีอัตราชนะสูงมากๆครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเอาละครับคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่าถ้าคุณผู้ชมทุกท่านทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเกมของสล็อตมาจองเวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เล่นตามสูตรนะทุนวันนี้หกร้อยบาทนะทุกคนสำหรับใครที่ทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับโอเคผมวันนี้ bet ที่ยี่สิบบาทนะครับผมโอเคโอเคคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ยนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนก่อนจะไปรับชมเกมนะครับก็ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนไปครับผมลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูเกมกันนะครับผมจังหวะนี้รอสรุปยอดกันสักครู่นะทุกคนระหว่างที่ผมพูดเมื่อกี้ก็ถือว่าเปิดหัวได้สวยมากๆเลยนะครับผมปิดไปที่ สองพันสองร้อยหกสิบสอง บาทเป็นเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นั่นเองทุกคนโอ้โหแจ่มแมวมากๆครับผมโอ้ยสวยสุดๆทุกคน อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วขอขยับ bet สักหน่อยแล้วกันนะครับผมโอ้ ถือว่าเปิดหัวได้สวยจัดจริงๆทุกคนโอ้โห scatter มาหนึ่งตัวนะครับนึกว่าจะได้ลุ้นเข้า free game หรือว่า free spin ซะอีกทุกคนแต่วันนี้ยี่สิบบาทเบาจัดๆเลยต้องมาสักหน่อยแล้วครับผมสำหรับสล็อตมาจงเวใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับแนะนำเลยนะครับเพราะว่าถ้าได้แตกเนี่ยผมบอกเลยว่าบันเทิงสุดๆคุณผู้ชมเพราะว่าถือว่าเป็นเสน่ห์ของเกมสไตล์เก็บตัวคูณอย่างนี้จริงๆนะครับถ้าได้แตกแล้วได้แตกหนักแน่นอนโอเคปะลุยกันเลยดีกว่าทุกคนจังหวะนี้ยี่สิบบาทนะครับโอ้โหมาอีกหนึ่งร้อยบาทครับผมคูณสามว่ายังไงโอ้โหทุกคนปีไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็อุ้ยเบาอยู่นะเนี่ย โอ้ยจังหวะนี้ลุ้นเข้า free game ครับผมทุกคนโอกาสหนึ่งช่องของเราโอ้โหไม่มาหนึ่งร้อยสิบบาท วาย สองตัวคูณสองมาอีกสองร้อยบาทแต่ว่า scatter ตกลงมาแบบนี้ก็สวยงามสุดๆไปเลยครับผมโอ้โห มาแล้วทุกคนสิบสองการหมุนฟรีนะ โอ้ยสวยงามมากๆครับ จะเป็นไงเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะทุกคนหมุนสิบสองครั้งเลยทีเดียวโอ้ scatter สองตัวเมื่อกี้น่าเสียดายนะครับถ้าเราได้ scatter ซ้อนใน free spin เนี่ยเราก็จะได้เพิ่มอีกสิบสองครั้งนะทุกคน ไปครับผมจังหวะนี้หกสิบบาทคูณสี่โอ้โห ทุกคนหน้ามันไม่ได้จริงๆครับผมอ่ะไป จังหวะนี้สี่สิบบาทคูณสี่โอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมาอีกแล้วคูณหกโอ้โหสามร้อยบาทนะทุกคนวายหนึ่งตัวโอ้โหสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทเฉย โอ้ยจะรอดหรือเปล่าครับผมโอ้โห มาแล้วทุกคนลุ้นฟรีซ้อนฟรีไปดิโอ้โหมาแล้วครับผมสวยงามสุดๆไปเลยโอ้ยต้องแบบนี้มาเบาไม่เป็นไรแต่ว่าได้ฟรีซ้อนฟรีนี่คือสุดยอดครับผมทุกคนมา เพิ่มไปอีกสิบสองครั้งนะครับ ไปลุยกันต่อจังหวะนี้จะฟรีซ้อนฟรีสามครั้งไม่ได้นะมาหรือเปล่าโอ้โหทุกคนไม่มานะครับ โอ้ยผมนึกว่าจะได้เพิ่มอีกสิบสองครั้งถ้าได้อีกสิบสองครั้งผมบอกเลยว่าหากระจายแน่นอนทุกคนบวกยับยับจังหวะนี้สามร้อยยี่สิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณหกมาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับคูณสิบโอ้โหหนึ่งร้อยบาทเบาเกินปุยหมุยครับผมเนี่ยโอ้โหมาอีกเจ็ดร้อยบาทนะทุกคนไหลหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหลนะครับปีไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาททุกคน ไปผมเหลือโอกาสอีกสิบสองครั้งนะจังหวะนี้ยี่สิบบาทคูณสี่ว่าจังไดครับผมโอ้ยยี่สิบบาทนะทุกคนโอ้โห ตื่นเต้นจัดๆทุกคน จังหวะนี้ยี่สิบบาทมาอีกแล้วทำไมมันเบาจังเบาจังทุกคน <laughs> เบาเกินโอ้โหนี่หมุนมาจะยี่สิบครั้งแล้วเพิ่งได้ สองพัน เองนะครับผมต้องมาสักหน่อยแล้วคูณหกโอ้โหไม่ไหลเฉย โอ้โหทุกคนเริ่มจะหัวร้อนเบาๆแล้วนะครับตอนแรกแตกดีมากๆตอนนี้เหมือนจะเกลือแล้วนะทุกคน อาจจะวันนี้สี่ร้อยแปดสิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณหกโอ้โหเก้าร้อยบาทเลยครับคูณสิบว่ายังไงโอ้โหคูณสิบมาอีกสี่ร้อยบาทไหลหรือเปล่าโอ้โหหนึ่งร้อยบาท วาย สองตัวมาอีกเจ็ดร้อยบาททุกคนไหลอีกไหมโอ้โห ถือว่าสวยงามอยู่นะทุกคนแจ๋วมากๆครับผมรอสรุปยอดสักครู่นะ โอ้โหปีไปที่ สองพันหกร้อย กับอีกแปดสิบบาทสวยๆครับครับคุณผู้ชมโอ้ยสวยๆเลยครับ อ่าถือว่าแจ๋วสุดๆไปเลยนะทุกคนลุยกันต่อจังหวะนี้ Y สองตัวมาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบบาท Y หนึ่งตัวคูณหกโอ้โห เจ็ดร้อยหกสิบบาทนะทุกคนจังหวะนี้ เหลือสี่ครั้งแล้วครับผมโอ้โหทุกคนเหลือสามครั้งแล้ว จังหวะนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท Y หนึ่งตัวมาอีกสองร้อยแปดสิบบาทคูณหกโอ้โหไม่ไหลครับผมโอ้ยอะไรครับเนี่ย อาจังหวะนี้สี่สิบบาทมี Y หนึ่งตัวแน่นอนครับผมมาอีกสองร้อยสี่สิบบาทนะทุกคนคูณหกว่าไงโอ้โหสองร้อยแปดสิบบาท โอ้ยเบาเกินจังหวะนี้หนึ่งร้อยบาท Y สองตัวมาอีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสวยสวยคูณหกมาอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาท Y สองตัวมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทคุณผู้ชมคูณสิบไหลอีกไม้มาอีก หกพัน บาทโอ้ยโคตรสุดโอ้ย แจ๋วมากๆคุณผู้ชมโอ้ย <laughs> ครั้งสุดท้ายนี่มันแจ่มแมวสุดๆครับผมโอ้โหเอาเรื่องเกินโคตรสุดอะคุณผู้ชม พอใจแล้วผมตอนนี้ยิ้มออกครับผม <laughs> สวยงามสุดๆคุณผู้ชม โอ้ยวันนี้ทุนหกร้อยบาทเลยครับโอ้โหบวกมาเป็นหมื่นเลยทีเดียวปิดไปที่ หนึ่งพัน ไม่ใช่หนึ่งหมื่นสี่โอ้โห หนึ่งพัน บ้าบออะไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบบาทคุณผู้ชมโอ้โหการหมุนครั้งสุดท้ายว่ายังไงโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมาอีกสามร้อยหกสิบบาทมาอีกสองร้อยสี่สิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณสิบโอ้โหสองร้อยบาทคุณผู้ชมเบาไปนิดนึงโอ้โหมาอีกหกร้อยบาทนะครับ วาย สองตัวมาอีก สี่พัน บาทคุณผู้ชมโอ้โห ไหลอีกไหมมาอีก สองพันหนึ่งร้อย บาท วาย สองตัวมาอีก สองพันหกร้อย บาทคุณผู้ชมโอ้โห สวยงามสุดๆครับผมโอ้โหสองครั้งสุดท้ายนี้มันเวอร์วังอลังการมากคุณผู้ชม โอ้หายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียวครับผมขอพักหายใจสักครู่คุณผู้ชม โอ้ยมันสุดยอดจริงๆครับผม โอ้โห ยิ้มผมยิ้มแบบไม่หุบแน่นอนวันนี้หกร้อยบาทบวกมาโอ้โหสามหมื่นเลยทีเดียวจังหวะนี้ปิดไปที่หนึ่งหมื่นกับอีกสองร้อยยี่สิบบาทคุณผู้ชมโอ้โห สวยงามสุดๆเลยครับผม จังหวะนี้เงินเรามารวมของเรา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทโอ้โห ใครยังไม่เคยเล่นตามสูตรนะครับแนะนำเลยนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตที่บอยนะครับกำลังใช้อยู่เนี่ยนะทุกคนก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนโอเควันนี้ผมบอยในแก๊งนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับแต่ว่าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง
等我諗下先。爽手啲啦，蚊都瞓㗎。
Boy and the Gang นะทุกคนโอเคผมวันนี้ผมบอยในแก๊งก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ